สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคริปโตแมนทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมคริปโตแมนคนดีคนเดิม โอ้โห วันนี้ผมมีข่าวใหญ่มาเมาส์ให้ฟัง บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนๆคริปโตในไทยเนี่ยต้องหูผึ่ง โดยเฉพาะใครที่เล็งๆเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Velo เอาไว้ งานนี้มีเฮครับ ใช่แล้วครับ VeloProtocol เขาประกาศจับมือกับ Binance Thailand หรือ BinanceTH ของเรานี่เอง จัดแคมเปญใหญ่ยักษ์ หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วไงอ่ะ มันดียังไง มันจะทำให้เรารวยขึ้นไหม <laughs> ใจเย็นๆครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้คริปโตแมนจะมาสับขาหลอก เฮ้ย จะมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ฟังกันแบบหมดเปลือกว่า ข่าวนี้มันดียังไง น่าตื่นเต้นแค่ไหน และเราควรจับตามองอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่ยังงงๆว่า พี่ Velo คือเหรียญอะไรวะครับ ผมขออธิบายแบบบ้านๆเลยนะ ลองนึกภาพตามนะ ทุกวันนี้เราจะโอนเงินข้ามประเทศทีหนึ่งเนี่ย โอ้โห ทั้งช้า ทั้งค่าธรรมเนียมแพง ขั้นตอนก็ยุ่งยากใช่ไหมครับ Velo เนี่ยเขาเกิดมาเพื่อแก้ปัญหานี้เลย เขาเป็นโปรเจกต์ที่พยายามจะเชื่อมโลกการเงินเก่าๆ แบบธนาคาร กับโลกการเงินยุคใหม่อย่าง DeFi เข้าด้วยกันทำให้การโอนเงินหรือสินทรัพย์ต่างๆ เนี่ย มันเร็วปรื๊ด ถูกเหมือนได้เปล่า แล้วก็โปร่งใสด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชน พูดง่ายๆก็คือ เขาเป็นเหมือนสะพานการเงินแห่งโลกอนาคต ซึ่งถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่มีพื้นฐานดีและน่าสนใจมากๆตัวหนึ่งเลยครับ โอเค พอเรารู้จัก Velo กันแล้ว ทีนี้มาถึงไฮไลท์ การที่ Velo มาจับมือกับ Binance Thailand เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นะครับเพื่อนๆ มันเหมือนกับนักร้องอินดี้เก่งๆ ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อะทำไมผมถึงพูดแบบนั้น ข้อแรกเลย ความน่าเชื่อถือและถูกกฎหมาย Binance Thailand เนี่ย เขาได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องในไทยนะ การที่ Velo เข้ามาทำแคมเปญด้วย มันคือการบอกว่า ฉันเอาจริงในตลาดไทยนะเว้ย ข้อ สอง และสำคัญมาก คือซื้อง่ายขายคล่องด้วยเงินบาท แต่ก่อนใครอยากได้เหรียญ Velo อาจจะต้องไปแลกที่นั่นที่นี่หลายทอดใช่ไหมครับ แต่นี่กดซื้อได้เลยบน BinanceTH ด้วยเงินบาท สะดวกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว พอซื้อง่ายขึ้น คนก็เข้าถึงเยอะขึ้น ความต้องการมันก็อาจจะเพิ่มขึ้น อ่ะ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย แล้วแคมเปญวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ มันจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นบ้าง ตามข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยนะ เขาบอกว่าแคมเปญนี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มการใช้งาน และเพิ่มความนิยมในไทย คำพวกนี้ในโลกคริปโตมันแปลเป็นภาษาบ้านๆได้ว่า เตรียมแจกของรางวัลครับ มันอาจจะมาในรูปแบบของ AirDrop สำหรับผู้ใช้งาน การแข่งขันเทรด ชิงรางวัลใหญ่ หรืออาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ซื้อหรือถือเหรียญ Velo เอาไว้ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลยครับ ที่จะทำให้คนแห่เข้ามาซื้อเหรียญ และแน่นอนว่าเมื่อ demand มา price มันก็อาจจะไปต่อ ถูกต้องไหมครับ แต่แต่ผมขอย้ำตัวโตเลยนะว่า นี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับเพื่อนๆ การลงทุนในคริปโตมีความเสี่ยงสูงมากนะ ราคาอาจจะพุ่งก็ได้ หรืออาจจะโดนทุบก็ได้ ใครจะไปรู้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ D Y O R Do Your Own Research ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยตัวเองครับ โอเคครับ มาสรุปกันแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายๆเลยนะ ข่าว Velo จับมือกับ Binance Thailand ถือว่าเป็นข่าวใหญ่และเป็นข่าวดีมากๆสำหรับวงการคริปโตในไทย มันทำให้เหรียญพื้นฐานดีอย่าง Velo เข้าถึงคนไทยได้ง่ายขึ้นมาก และมีโอกาสสูงที่จะมีกิจกรรมปังๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ออกมาในแคมเปญวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ ซึ่งอาจมีผลดีต่อราคาในระยะสั้นได้ หน้าที่ของเราคือ จับตาดูให้ดี ติดตามประกาศจาก Velo และ Binance Thailand อย่างใกล้ชิด แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม ถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามา เราจะได้ไม่พลาดกัน เอาละครับ วันนี้ก็น่าจะจุใจกันแล้วนะสำหรับการวิเคราะห์ข่าว Velo X Binance T H ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิเคราะห์ข่าวคริปโตแบบเข้าใจง่าย สไตล์เพื่อนคุยกันแบบนี้ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดปุ่ม subscribe หรือกดติดตามช่องคริปโตแมนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเด็ดๆ และบทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้อีก สำหรับวันนี้ผมคริปโตแมนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย